สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ มาเจอกับลีหน้าช่องนี้ช่องเดิมนะคะ Go with Lee ค่ะ มากับลีอีกแล้วกลับมาเจอกันคงไม่เบื่อกันนะหายหายไปไปมามาเนาะลีเพิ่งเลิกงานค่ะทุกคนมานั่ง ลีเลิกงานเสร็จก็พาน้องหมา ออกไปเดินเล่นค่ะทุกคน ดูบรรยากาศค่ะทุกคน ดูบรรยากาศค่ะทุกคนช่วงบ่าย แล้วลีก็ทำสวนใหม่ค่ะทุกคนตกแต่งน่ารักน่ารัก นี่คือดอกซากุระญี่ปุ่นค่ะทุกคน ขออภัยค่ะทุกคนหน้าเรียวๆค่ะ ไม่ได้แต่งเพิ่งเลิกงานมาไม่มีลิปสติกไม่ได้ทาแป้งแต่งหน้าอะไรเลย ก็จะหน้าเรียวๆเลยค่ะทุกคนก็ทุกคนเป็นไหม ผู้หญิงนะคะไอ้คนไทยอะที่อยู่ต่างประเทศนะใครที่อยู่ต่างประเทศนะไม่ว่าแล้วผู้หญิงผู้ชายนะทุกคนเวลาเราแต่งเนื้อแต่งตัว เวลาเราออกไปไหนอะใส่เสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกอะทุกคนแคร์ไหมแคร์ว่าทุกคนอื่นจะมองเราไหม ลีจะใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงธรรมดาเนี่ยออกไปซื้อกับข้าว ไป ร้านอาหารไปเดินห้างคือลีไม่ได้แต่งหน้าคือทาแป้งฝุ่นทาปากลิปมันลีก็ออกไปแล้วผมเผ้าก็ไม่ได้ต้องแต่ง เราแต่งตัวยังไงก็ได้คือไม่แคร์สายตาคนที่เขามองเราว่าเขาจะมองหัวจรดเท้าเขาไม่ได้มองนะคะเขาอาจจะมองแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร จริงไหมคิดหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่า คือเราไม่ซีเรียสตรงนั้นค่ะไม่เหมือนเมืองไทยนะทุกคนเวลาเราจะเข้าเป็นไหมอยู่เมืองไทยทุกคนเวลาเราเข้าเมืองอะ เราจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องนะเสื้อผ้าเนี่ยต้องเนี้ยบคือกลัวแคร์สายตาคนจะมองเราว่าโอ้โหแบบจะเข้าห้างทีแล้วก็จะเข้าร้านเข้าแบงก์หรือเข้าร้านอะไรที่มันดูหรูหราร้านอาหารเนี่ยมันจะต้องแต่งตัวให้ดูภูมิฐานใช่ไหมคือบางคนก็จะแบบบอกว่าโอ้แต่งตัวเชยจัง ทำไมเธอใส่เสื้อผ้าแบบนี้ทั้งญาติกันเพื่อนกันเพื่อนแท้ๆนะคะที่เขาก็จะติเวลาเราจะออกไปข้างนอกทุกคนแต่งตัวเพื่อนก็จะทักแล้วเธอจะแต่งอย่างนั้นสิดูมันเชยไปนะมันไม่สวยมันไม่เข้ากับเธอไปเปลี่ยนชุดใหม่เธออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขาดความมั่นใจจริงไหมแต่อยู่ที่นี่นะทุกคนแต่งยังไงเขาก็ไม่สนใจคุณ เขาก็จะบอกว่าสวยสวยดีมาแต่งอย่างนี้เขาจะไม่มาแบบเธอไปเปลี่ยนเถอะมันไม่สวยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบ เกิดความมั่นใจไปในตัวคือไม่แคร์ไม่แคร์คือทำให้เราไม่แคร์สายตาคนนะเวลาอยู่ที่นี่เพราะว่าเขาจะไม่มา บอกเราว่า ไม่เหมาะกับเธอนะอันนั้นไม่สวยนะเธอไปเปลี่ยนนะเพื่อนกันแท้ๆเนาะเขาก็จะไม่บอกกันเพื่อนร่วมงานก็จะไม่บอกเขาก็จะบอกว่าสวยสวยสวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเกิดความมั่นใจไปในตัวเนาะจะแต่งอะไรก็ได้ไม่ซีเรียสแต่อยู่เมืองไทยเนี่ยคนไทยจะชอบติชมต่อหน้าใช่ไหม ก็นะ เนี่ยทุกคนลีมาทักทายเพื่อนๆค่ะก็ไม่รู้จะเล่าหัวข้ออะไรเนาะมาก็เลยมาตะขิดตะขวงใจเรื่องนี้อยู่เพราะว่าอ่านใน เจอในคอลัมน์หนึ่งเนาะผู้หญิงไทยในต่างแดนเรื่องการแต่งตัวลีก็เลยเอามาพูดมันก็จริงนะอย่างที่เขาพูดคืออยู่เมืองไทยไม่แคร์ไอ้อยู่เมืองนอกอะแต่งตัวยังไง ทำอะไรก็ไม่ต้องแคร์สายตาคนแต่ว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยต้องแคร์ค่ะทุกคน นะ ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนลีไหมนะ ช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือโทรศัพท์ลีมีปัญหาเสียงจะบางครั้งก็จะค่อยบางครั้งเสียงก็จะเบาบางครั้งเสียงก็จะดังขึ้นมาก็ขออภัยค่ะลีจะรอช่วงกันยานะคะมีiPhone 16 มาใหม่อย่างที่บอกคือลีก็จะเปลี่ยนมันก็จะทำวิดีโอได้ดีกว่านี้ก็ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยดูลีนั่งกับน้องหมา ดูด้านหลัง
ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกับลีคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ